สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้นค่ะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 15 กรกฎาคม 2564 ค่ะ บทเรียนเลิกเล่นหุ้นนะคะ สืบเนื่องจากคลิปนี้ค่ะ เลิกเล่นหุ้น ตลาดหุ้นหดแน่ถ้ามัวแต่หวังรวยเร็ว กับข้อคิดปิดประตูเจ๊งเพื่อความมั่งคั่งที่ยั่งยืน เป็นคลิปที่คุณป้าเม่าได้โพสต์ไปเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2021 นะ เมื่อประมาณ 5 เดือนที่แล้วนะ แล้วก็มีผู้ ฟังถึง 24,000 กว่ารายนะ ซึ่งคุณป้าเม่าเชื่อว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ได้มีการส่งต่อนะ แล้วก็วันนี้ค่ะ คุณป้าเมาจะนำบทเรียนของ เรื่องนี้นะคะ เลิกเล่นหุ้น ซึ่งเป็น เรื่องราวที่มาจากกระทู้ ของสมาชิกในห้องสินธรบอกว่าจบครับ เลิกแล้วสำหรับเส้นทางการเก็งกำไรในตลาดหุ้นของผมนะ ซึ่งจากกระทู้นี้นี่เองนะคะ โพสต์ไปเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2562 จริงๆ โพสต์ 1 ปีก่อนเกิดวิกฤตในเดือนมีนาคมปี 63 นั่นเองค่ะ ในกระทู้นะท่านสมาชิกท่านนี้ 2183663 นะคะ บอกว่าสำหรับผมความผันผวนในตลาดนี้มันน่ากลัวเกินไป จิตใจผมก็ไม่นิ่งพอ โดนปั่นป่วนจนแผนที่วางไว้พังตลอด และผมก็ขาดทุนมากจนถึงระดับที่ต้องตัดสินใจวางมือแล้ว ผมคงประมาทมากเกินไปจริงๆ ศึกษาแค่ผิวเผินแล้วหวังคิดว่าเข้ามาในตลาดแล้วจะได้เงินติดมือกลับบ้านแบบสบายๆทุกวัน หลังจากนี้ตลาดจะขึ้นจะลงก็จะไม่กระทบอะไรกับชีวิตผมอีกแล้ว ขอให้ผู้เล่นรายย่อยคนอื่นๆที่ยังอยู่ในตลาดโชคดีมีชัยครับ เหตุผลของการเข้ามาในตลาดหุ้นของนักลงทุนมือใหม่ ต้องการผลตอบแทนการลงทุนที่ดีกว่าดอกเบี้ยจากเงินฝากธนาคาร และการลงทุนในช่องทางอื่นๆ อยากมีรายได้เสริมในช่วงวิกฤต อยากรวยเร็ว แต่การเทรดหุ้นหรือการลงทุนในหุ้นไม่ได้ง่ายหรือสวยหรูเหมือนที่หลายๆคนคิดและฝันไว้ แต่ต้องทุ่มเทอย่างหนักในการศึกษาหาข้อมูลความรู้ให้เข้าใจการลงทุนอย่างลึกซึ้ง ต้องมีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจของหุ้นที่จะลงทุน ต้องอ่านงบการเงินเป็น ต้องเข้าใจแนวโน้มราคาหุ้นผ่านกราฟเทคนิค ต้องใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ แม้ตลาดหุ้นสามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างมั่นคง แต่ไม่ได้ทำให้นักลงทุนรวยเร็วแบบข้ามวันได้ จากกระทู้เมื่อสักครู่นี้จากห้องสินธรนะก็มีนักลงทุนสมาชิกในห้องสินธรเข้ามาให้ข้อคิดเห็นคำแนะนำต่างๆมากมาย แล้วก็นี่ค่ะ ในเว็บไซต์ investing.in.th นะคะก็ได้นำกระทู้นี้นะคะมาถอดบทเรียนนะบอกว่าบทเรียนจากกระทู้จบครับเลิกแล้วสำหรับเส้นทางการเก็งกำไรในตลาดหุ้นของผมนะคะซึ่งโพสต์ไปเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2019 นะก็ 1 เดือนหลังจากที่เจ้าของกระทู้โพสต์กระทู้ไปนะคะซึ่งจะมาถอดบทเรียนกันนะซึ่งคุณป้าเม่าอ่านดูแล้วก็เชื่อว่ามีประโยชน์สำหรับนักลงทุนก็เลยจะนำมาทำเป็นคลิป เพื่อเป็นข้อคิดเตือนใจให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยในบทความนี้โดย investing.in.th บอกไว้ว่าตลาดหุ้นเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ร่ำรวย แต่มันก็พร้อมพรากความร่ำรวยจากทุกคนไปได้เช่นกัน เมื่อ 2-3 วันก่อนมีสมาชิกพันทิปท่านหนึ่งตั้งหัวข้อกระทู้ไว้ว่า จบครับเลิกแล้วสำหรับเส้นทางการเก็งกำไรในตลาดหุ้นของผม โดยเนื้อหาภายในก็คือความผันผวนในตลาดนั้นน่ากลัวเกินไปสำหรับเจ้าของกระทู้ และรู้สึกว่าตนเองประมาทเกินไปที่คิดว่าตลาดหุ้นจะสามารถนำเงินกลับบ้านไปได้ง่ายๆ ต้องบอกว่านานๆทีจะมีนักลงทุนที่กล้ามาเปิดเผยว่าตัวเองไม่สามารถเอาตัวรอดได้ในตลาดหุ้น เราอาจเคยได้ยินคำพูดเสียดสีทำนองว่าใครเขามาบอกคนอื่นกันว่าขาดทุน ซึ่งก็เป็นเรื่องจริง แต่การที่มีคนตั้งกระทู้เพื่ออำลาตลาดหุ้น มันสอนอะไรให้กับคนที่ยังอยู่ในสนามแห่งนี้ได้บ้างล่ะ ตลาดหุ้นไม่ได้เหมาะกับทุกคน เรื่องแรกก็คือไม่ใช่ทุกคนที่รับความผันผวนของตลาดหุ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดก็ตามแต่ทั้งเทคนิคหรือใช้ปัจจัยพื้นฐาน มันก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคน จริงอยู่การที่ซื้อแล้วถือยาวๆ แบบถือลืมไปเลย อาจเป็นกลยุทธ์ที่ดีและดูแล้วไม่น่าเครียด แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะสามารถถือหุ้นได้นานขนาดนั้นเสมอไป คนที่เลือกหุ้นไม่เก่งพออาจจะเผลอไปซื้อแล้วถือลืมหุ้นประเภท IFEC ก็ยังได้ หุ้นทุกตัวไม่ได้เป็นแบบ CPALL หรือ AOT เสมอไป ยิ่งถ้าเป็นการใช้ปัจจัยทางเทคนิค อาจยิ่งสร้างความกดดันมากเข้าไปใหญ่ เทคนิคไม่มีอะไร 100% แต่คนส่วนมากจะยึดติดกับมุมมองที่ว่าเครื่องมือเทคนิคนั้นต้องดี ต้องแม่น และกำไรทุกครั้ง แต่พอไม่ได้กำไรดังที่หวัง หรือขายหรือซื้อขายแบบเสี่ยงๆมากเกินไป ผลขาดทุนที่เกิดขึ้นก็บั่นทอนจิตใจนักลงทุนได้ไม่น้อยเลย รู้จักตัวเองแค่ไหน รู้อะไรเล่าจะสู้รู้จักตัวเอง สิ่งที่ต้องชื่นชมเจ้าของกระทู้ท่านนี้ก็คือ การรู้จักตัวเอง รู้ว่าตัวเองอาจจะไม่เหมาะกับตลาดหุ้น ซึ่งไม่มีผิดมีถูกนะครับ และที่แน่ๆ เขาอาจไปได้ไกลกว่าในสายงานอื่น เพราะเหลือเวลาและพลังงานในการทุ่มเทให้กับสิ่งอื่นมากกว่า ในทางกลับกัน คนที่อยู่ในตลาดหุ้น แต่ไม่ได้รู้ตัวเองเลยว่ามีความรู้ความสามารถหรือความชอบแค่ไหน แล้วยังทู่ซี้ลงทุนต่อไป แทนที่ตลาดหุ้นจะมอบเงินให้แก่เรา มันอาจเผาเงินในกระเป๋าของนักลงทุนจนเกลี้ยงเลยก็ได้ บางสิ่งที่ยากกว่าการเริ่มเล่นหุ้น อาจจะเป็นตอนเลิกมากกว่า เมื่อไหร่เราควรเลิกเล่นหุ้นล่ะ มีกี่คนที่ถามกับตัวเองด้วยคำถามนี้ มั่นใจได้เลยว่ามีน้อยมากๆ อย่าประมาท ตลาดหุ้นเป็นอะไรที่แปลก สังเกตไหมครับว่าคนที่จะเริ่มคิดได้ว่าต้องป้องกันความเสี่ยงนะ อย่าประมาทเกินไปนะ มักจะเป็นคนที่ขาดทุนหนักมาแล้วระดับ 50% หรือมากกว่า ซึ่งจุดนี้เองที่จะมีคนบางส่วนยอมก้าวถอยออกจากตลาดหุ้นไป บางทีเงินอาจจะยังไม่หมด แต่กำลังใจหมดเสียก่อน ไม่ว่าจะเป็นเพราะเชื่อมั่นในวิธีการที่ใช้มากเกินไป มันแม่น มันได้แน่ๆ 100% งบโตแบบนี้ยังไงหุ้นต้องขึ้น ไตรมาสหน้ามีขยายกิจการเพิ่มอีก 9 รอ 9 แต่ตลาดหุ้นไม่ได้มีอะไรที่เชื่อขนมกินได้อยู่แล้ว ท้ายที่สุดความเชื่อมั่นเหล่านี้จะนำไปสู่ความประมาท และทำให้นักลงทุนซื้อขายด้วยความเสี่ยงที่มากเกินไป เช่น ซื้อหุ้นตัวเดียวทั้งพอร์ต ซื้อแล้วไม่วางแผนขาย มันก็ยิ่งเร่งให้เราเป็นผู้แพ้เข้าไปอีก เราเองก็เห็นแล้วว่าคนที่ยอมแพ้ออกจากตลาดเหมือนเจ้าของกระทู้ยังคงมีเรื่อยๆ เห็นอย่างนี้ยังจะลงทุนแบบประมาทอยู่อีกหรือ แต่ก็ต้องลงทุนหุ้น อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ไม่ได้เห็นด้วยกับเจ้าของกระทู้อย่างหนึ่งก็คือ การหันหลังให้กับตลาดหุ้นอย่างถาวร ไม่เถียงเลยว่าตลาดหุ้นนั้นมีความเสี่ยง มีความผันผวนและค่อนข้างยาก แต่จากอดีตที่ผ่านมา หุ้นก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนในระยะยาวสูงที่สุด เน้นย้ำอีกครั้งว่าในระยะยาว ดังนั้นเจ้าของกระทู้รวมถึงคนอื่นๆที่รู้สึกว่าตลาดหุ้นไม่เหมาะกับตัวเอง อาจลองหาทางลงทุนในหุ้นทางอ้อมแทน ด้วยการซื้อกองทุนดัชนีหรือ Index Fund พวกเราไม่ต้องเสี่ยงหาหุ้นเองด้วย และการทยอยซื้อทุกเดือนก็ทำได้ง่าย ที่สำคัญคือโอกาสที่ตลาดหุ้นจะล่มสลายจนเหลือศูนย์มันยากมาก แต่ย้ำอีกครั้งว่าต้องเป็นการลงทุนระยะยาวเท่านั้น เพราะในช่วงระหว่าง 5-10 ปีแรกของการลงทุน เราอาจโชคร้ายเจอวิกฤตเศรษฐกิจที่ทำให้ตลาดหุ้นซึมไปหลายปี แต่ในระยะยาวแล้ว หุ้นก็ยังเป็นพระเอกได้เสมอ ถ้ารู้สึกว่ากองทุน ดัชนีหุ้นยังเสี่ยงเกินไป ก็อาจพิจารณากองทุนหุ้นตัวใหญ่ๆหน่อย เช่น กองทุนดัชนีหุ้นที่อิง Set 50 หรือ Set 100 หรือจะเป็นกองทุนผสม ระหว่างหุ้นและตราสารหนี้ก็ได้ ขอเพียงแค่ให้พอร์ตการลงทุนของเรามีหุ้นรวมอยู่ด้วย ซึ่งท้ายที่สุด มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองว่าเหมาะกับการลงทุนแบบไหน เจ้าของกระทู้ที่ตัดสินใจออกจากตลาดหุ้น หากมองอีกมุมหนึ่ง เขาอาจจะเป็นผู้ชนะมากกว่า เพราะผู้แพ้คือคนที่ไม่รู้จักตัวเองดีพอต่างหาก และนั่นก็คือทั้งหมดของบทเรียนจากกระทู้จบครับ เลิกแล้วสำหรับเส้นทางการเก็งกำไรในตลาดหุ้นของผม จากพันทิป .com สมาชิกหมายเลข 2183665 และผู้เรียบเรียงบทเรียนนี้ก็คือ investing.in.th นะโพสต์เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2019 นะคะ หรือ 2662 นั่นเองค่ะ ท่านสามารถติดตามคลิปดีๆแบบนี้นะคะจาก YouTube แล้วก็ Podcast นะคะ ช่องคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการกดติดตามการกด subscribe like share ช่องคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นนะคะ แล้วก็ทุกๆความคิดเห็นของท่านนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับช่องคุณป้าเม่าค่ะ ติดตามคลิปตอนต่อไปนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ